ธุรกิจ สิ่งพิมพ์ สมัยราชวงศ์หมิง ใช้อะไร เมื่อไม่มีคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ดิจิทัล ขอขอบคุณศิลปะวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราชวงศ์หมิงคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ หรือประมาณ หกร้อยห้าสิบ ปีก่อน ยุคที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโปรแกรมกราฟิกสำหรับจัดหน้า ไม่มีเครื่องพิมพ์ดิจิตัลสีสี ไม่มี เทคโนโลยีอื่นแน่นอน เทคโนโลยีการพิมพ์ย่อมเทียบไม่ได้กับสมัยปัจจุบัน นั่นก็คือประเด็นที่น่าติดตาม บนเงื่อนไขที่ปัจจุบันคิดว่าจำกัดแล้วสมัยราชวงศ์หมิงเขาทำเช่นไรจึงสามารถพิมพ์สามก๊ก วรรณกรรมขนาดยาวขึ้นได้เป็นครั้งแรก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ กนกพรนุ่มทองอธิบายประเด็นต่างๆไว้ในบทความชื่อนิยายกับธุรกิจการพิมพ์ในสมัยราชวงศ์หมิง คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในราชวงศ์หมิงนะครับ ขอสรุปข้อมูลมานำเสนอพอสังเขปดังนี้นะครับ ช่วงต้นราชวงศ์หมิง เทคโนโลยีการพิมพ์ยังล้าสมัย แหล่งผลิตหนังสือหลักของประเทศเป็นโรงพิมพ์ของทางการที่มณฑลฮกเกี้ยน หนังสือที่พิมพ์ก็จำกัดอยู่เฉพาะคัมภีร์ในสำนักขงจื้อ นิยายชั้นเยี่ยมอย่างสามก๊ก ช่อกัง ก็ยัง ไม่ได้ตีพิมพ์ แต่ช่วงกลางราชวงศ์ประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ศูนย์กลางการพิมพ์นิยายเปลี่ยนมาสู่ภาคเอกชน มีรวบรวมรายชื่อ หนังสือนิยายที่มีนิยายที่พิมพ์ในราชวงศ์หมิง สองร้อยยี่สิบห้า รายการ ในจำนวนดังกล่าวมี หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการที่พิมพ์ในยุคกลางของราชวงศ์หมิงนะครับ ซึ่งมีความพร้อมในทุกด้าน ตั้งแต่กระดาษ ที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น กระดาษที่ผลิตจากไม้ไผ่ พัฒนาสมัยหมิงเนื้อกระดาษหนาขึ้น มีความทนทานและน้ำหนักเบา ส่วนหมึก นิยมใช้กิ่งสนเผาให้เป็นเถ้าผสมกับกาวนะครับ แต่การพิมพ์นิยายมักใช้หมึกจากฐานที่สำคัญ คือทั้งกระดาษและหมึกสมัยหมิงนั้นราคาถูกกว่าในสมัยก่อน เพราะทางการต้องการสนับสนุนการศึกษา จึงไม่มีการเก็บภาษีนะครับ ส่วนแม่พิมพ์นั้น ใช้ไม้เนื้ออ่อนมาแกะสลัก ด้านการจัดหน้าเรียงพิมพ์ ก็พิมพ์นิยายพยายามประหยัดต้นทุนกระดาษด้วยการพิมพ์ตัวอักษรติดกัน โดยให้มีช่องห่างน้อย ตัวอย่างสามก๊กที่ตีพิมพ์ในเวลาต่างกันพบว่าหน้าหนึ่งพิมพ์เก้าแถวแถวละสิบเจ็ดอักษร ความจุหนึ่งร้อยห้าสิบสามอักษร หน้าหนึ่งพิมพ์สิบแถวแถวละยี่สิบอักษร ความจุ สองร้อยอักษร หน้าพิมพ์หนึ่ง สิบหกแถวแถวละยี่สิบเจ็ดอักษร ความจุสี่ร้อยสามสิบสองอักษร และหากไม่มีรูปประกอบ จะมีความจุถึงห้าร้อยสิบอักษรต่อหน้าเลยทีเดียวนะครับ นอกจากเทคโนโลยีการพิมพ์ที่เอื้ออำนวยแล้วสามก๊กหนังสือที่ทำให้โรงพิมพ์ก้าวหน้าสู่ยุคทองของการพิมพ์นิยาย รองศาสตราจารย์ดรกนกพรนุ่มทองกล่าวว่า ปีแรกของรัชกาล จะหยางจิ้งคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถือเป็นจุดสำคัญของการพัฒนานิยายจีน เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่มีการพิมพ์นิยายเรื่องยาวคือสามก๊กออกเผยแผ่และพิมพ์เผยแผ่นั่นก็คือ สื่อหลีเจียน ซึ่งมีโรงพิมพ์ในสังกัดสำหรับพิมพ์คัมภีร์และตำราต่างๆโรงพิมพ์นั้นเป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับมีคนงานกว่าพันคน ต่อจากนั้นไม่นานก็มีการพิมพ์สามก๊กและสองกัง แต่งานพิมพ์จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีต้นฉบับนะครับ การจัดหาต้นฉบับก็มีตั้งแต่การขอซื้อต้นฉบับเป็นเรื่องที่ยังไม่มีการคัดลอก เป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมหรือผู้เขียนเป็นคนชั้นสูงนะครับประกาศ ให้เสนอต้นฉบับซึ่งสำนักพิมพ์จะทำใบแทรก ในหนังสือพิมพ์ออกจำหน่ายจ้างผลิตโรงพิมพ์จะติดต่อปัญญาชน ครูประจำบ้านบัณฑิตที่สอบเข้ารับราชการไม่ได้อื่นๆนะครับผลิตงานตามคำสั่งของโรงพิมพ์เป็นต้น นอกจาก เนื้อหาแล้วภาพประกอบก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังสือน่าสนใจมากขึ้น การแทรกภาพประกอบในนิยายก็มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวน การแทรกภาพประกอบได้รับความนิยมสูงมาก ในรัชกาลหวันลี่โดยโรงพิมพ์ที่ให้ความสำคัญกับภาพประกอบมักเป็นโรงพิมพ์ในอำเภอเจี้ยนหยาง เมืองเจี้ยนหนิงนิยายที่มีภาพประกอบมากที่สุดได้แก่ซอกังที่พิมพ์จากสำนักพิมพ์ ซวงฝึงถังมีภาพประกอบกว่า หนึ่งพันสองร้อย ภาพทีเดียวนะครับ การพิมพ์นิยายในสมัยราชวงศ์หมิงก็ไม่แตกต่างกับปัจจุบันนะครับคือผลประโยชน์ ทางการค้าเป็นสำคัญสภาพดูในยุคนั้นจึงมีการพิมพ์ซ้ำ สำหรับเล่มที่ได้รับความนิยมซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกและกำไรงามสำหรับโรงพิมพ์เพราะมีแม่พิมพ์อยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีการละเมิดลิขสิทธิ์เช่นแอบอ้างชื่อนักเขียนดังหวังสร้างยอดขายจนถึงกับ ลักลอบพิมพ์แบบดื้อๆก็มี อย่างไรก็ตามธุรกิจสิ่งพิมพ์สมัยหมิงจะเฟื่องฟูไม่ได้เลยถ้าขาดผู้อ่าน บทความของรองศาสตราจารย์ดรกนกพรส่วนหนึ่งจึงสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนในขณะนั้นรักการอ่าน สังคมมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมือง ผู้คนจึงกล้าใช้จ่าย เงินซื้อหนังสือนิยายอ่านหาความเพลิดเพลิน ส่วนผลกระทบต่อประเทศไทยนั้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิกขากุศลกล่าวไว้ว่า นิยายจำพวกนี้มีราคาถูก ชาวบ้านสามารถ ซื้อหามาอ่านได้ คนจนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยุธยา ก็มีนิยายจำพวกนี้ติดตัวมาด้วย เพราะราคาถูกน้ำหนักเบา เมื่อเข้ามาในสังคมสยาม ก็เกิดการแปลนิยายจีนเหล่านี้ขึ้น จนเป็นที่นิยมอ่านแพร่หลายทั่วไป